ผมสมคิด เชื้อคงเพื่อไทย จากอุบลราชธานีผมเรียนอย่างนี้นะครับว่าเมื่อวานเนี่ยท่านนายก ได้ตอบ เรื่องกระทรวงกลาโหมว่าก็กลาโหมเขาก็ลด กระทรวงไหนก็ลด ไม่ผิดหรอกครับ ลดจริง แต่ว่าลดในส่วนที่ไม่สมควรลด ลดลงแสนกว่าล้านแต่กู้ห้าแสนใครก็เคย ทำแบบนี้ ผมว่าผมรับไม่ได้ และการจัดงบเนี่ยมันหลายอันมันต้องลดลงได้ครับกองทัพบกเนี่ยนะ ที่ผมเน้นเพราะว่าเงินเยอะ เป็นกองทัพที่มีศักยภาพ ทันสมัยอันนี้วิสัยทัศน์นะเป็นที่เชื่อมั่นของประชาชน และเป็นหนึ่งกองทัพชั้นนำในภูมิภาคได้จะให้เป็นชั้นนำ จะชั้นนำยังไงล่ะครับคุณเพิ่มกำลังพลเอากำลังพลเอา ค่าใช้จ่ายมันสูงปีหนึ่งแสนกว่าล้าน กระทรวงสาธารณสุขที่ลดลงนะครับท่านประธานนะ งบกระทรวงสาธารณสุขที่ลดลงเนี่ยในเรื่องบุคลากร นิดเดียวฮะ ไปลดเขาทำไมพันกว่าล้านแล้วของกระทรวงศึกษาด้านจ่ายบุคลากรไปลดเขาลงหมื่นสามพันกว่าล้านในขณะเดียวกันกระทรวงกลาโหมเพิ่มมาพันกว่าล้านนะครับ ก็แปลว่าในบุคลากรท่านเพิ่มขึ้น ประเทศที่พัฒนาในโลกนี้ ไม่มีหรอกครับ ด้านการศึกษาด้านสาธารณสุข เขาต้องมองก่อนเพราะเอาสุขภาพคนเป็นหลัก วันนี้ท่านไปมอง พบนายกพูดก็เพื่อความมั่นคง ผมถามนายกตรงๆกับท่านประธานนะ ความมั่นคงของนายก ความมั่นคงของประชาชนคนละเรื่องนะ ความมั่นคงพี่น้องประชาชนของผมคืออยู่ดีกินดี มีเงินใช้มีงานทำ แต่วันนี้ท่านอ้างความมั่นคงเติมเงินลงไปเท่าไหร่ก็ถมไม่เต็ม กองทัพอากาศขี้เกียจอ่านให้ยาวเลย เครื่องบงเครื่องบินเพียบไปหมด อันนี้ก็ต่อต่อเนื่องสุดท้ายเนี่ยมีเครื่องบินสารพัดอย่างที่จะต้องดูเก้าร้อยล้านบ้างแปดร้อยล้านบ้าง รถถังก็เพิ่งเข้ามา เงินทั้งนั้นนะครับ แต่ถามว่า ทำผูกพันไว้ไอ้เราจะตัดก็ตัดไม่ได้ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยผมขอวิจารณ์กองทัพอย่างตรงไปตรงมา ท่านต้องลดบุคลากรลง ผมฝากนะครับท่านรัฐมนตรีกลาโหม ท่านนายก ตกลงภารกิจกองทัพ คืออะไร อะไรหลักอะไรรอง ภารกิจหลักกองทัพคือป้องกันประเทศ นอกนั้นรองหมดอะ